โอเคนะฮะก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้เราก็จะมา สอนวิธีการทำปืนใหญ่ขนาดย่อมๆนั่นเอง ก็ปืนใหญ่แบบเล็กๆนั่นเองนะครับผม โอเควิธีการทำก็ ง่ายๆสไตล์อินดี้ทุย โอเค ก็ก่อนอื่นนะครับให้เราเตรียม dispenser เอ้ยนั่นแหละ dispenser นะครับ แล้วก็ redstone แล้วก็ redstone torch แล้วก็ water bucket and slab นะครับผมแล้วก็สิ่งที่ ห้ามเลยค่ะเมื่อเราทำปืนใหญ่ก็ต้องคือ TNT นั่นเองแหละ นะครับ ก็ ก่อนแรกอื่นใดเลย ถ้าเราเอาวาง dispenser เป็นในลักษณะอย่างนี้ครับ นี่อย่างนี้นะ และก็ให้วางบล็อกอะไรก็ได้นะครับข้างบนนี้เอา แล้วคนบางคนถามกดไปก็มันขึ้นอย่างนี้ดิแล้วกดชิปครับแล้วก็ แปะเข้าไปครับ นะครับผม ก็จะทำอย่างนี้นะครับ แล้วส่วนหน้าเราก็จะวางสแลบตรงนี้ แล้วก็ bottom แล้วก็วางน้ำไป ก็ให้นำ redstone นะครับผม วาง กด shift ครับเพื่อเราจะวาง redstone torch บนนี้ เอาอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือปุ่มนั่นเอง bottom โอเคนะครับต่อไปให้เรานำ bottom กด shift นะครับวาง bottom ตรงนี้ ต่อไปเรานำ TNT นะครับใส่เข้าไปในนี้ เท่าไหนก็ได้ครับแต่อย่างน้อยต้อง4อัน หรือเปล่าไม่รู้แต่ใส่4ไปเถอะ ใส่เข้าไป โอเค เรามาดูอานุภาพความแรงสูงของมันกันเลยดีกว่า เลยทีเดียวเชียวนะครับผม มันก็จะ โอ้มโอ้มนี่เอง เห็นไหมครับ บอกเลยว่ามันได้ผล จึ๊กจึ๊ก จึ๊กจึ๊ก โอ้มปัง เหลือ2ลูกเล่นให้หมดเลย โอ้ข้าผิดพลาด โอเคครับก็นี้สอนให้ดูว่า อย่ากดซ้ำกันสองรอบนะครับผม ไม่งั้นแล้วก็มันจะเป็นแบบผมนะครับ ก็วิธีการทำก็จะให้ดูอีกรอบหนึ่ง วางตามนี้เลย บล็อกอะไรก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเควาง น้ำ Redstone and bottom นี่ แค่นี้เราก็จะได้ ปืนใหญ่มาแล้วนะครับผม ก็มีแค่นี้ครับผม บ๊ายบาย Like, subscribe and share.